บุรีรัมย์มีฟุตบอลอย่างเดียวไม่พอว่ะ เพราะคนไปดูฟุตบอลไปเช้า ดูเย็นเสร็จกลับ ทำยังไงเราจะ create event ให้มากที่สุด เพื่อให้คน มา บุรีรัมย์แล้วใช้ชีวิตมากกว่า 1 คืน มันก็นำมาสู่การสร้างช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต บุรีรัมย์ ก็เริ่มจากขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนป้องเขานี่แหละไปชอบขี่บิ๊กไบค์ขี่ไปขี่มาก็โดนไอโอ๊ตหลอก หลานชายมาหลอกเราทำสนามไว้ซ้อมเล่นไหมขี่ทำเล็กๆไม่กี่ตังค์หรอก ผมก็คบเด็กสร้างบ้านไงไปเชื่อมัน โอเคลูกแต่ต้องออกแบบให้ได้มาตรฐานนะเรามันบุรีรัมย์นะเรามันต้องบุรีรัมย์ standard นะ มันต้องเป็น international standard นะ ก็ไปล่อเฮอร์มันทิวเก้ เบอร์หนึ่งของโลกมาเลยจากเยอรมัน เป็นคนออกแบบเซี่ยงไฮ้เป็นคนออกแบบฟูจิเป็นคนออกแบบซิลเวอร์สโตนเป็นคนออกแบบบาเรน ใช่ไหมยาร์ดมารีนาของบาเรนเซปังของมาเลเซียนะครับก็ไปเอาเข้ามา แค่ออกแบบอย่างเดียวครับล่อไป3 ล้านเหรียญ แต่ว่าผมเนี่ยยอมเสียภายใต้เงื่อนไขว่าการออกแบบสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเนี่ย ในสัญญาขอข้อเดียว ยอมจ่าย3 ล้านเหรียญแต่ต้องได้ FIA เกรด 1 ต้องได้ FIM เกรด A FIA เกรด 1 คือสนามที่ใช้แข่งรถยนต์ทางเรียบคือฟอร์มูล่า 1 ได้ FIM เกรด 1 ก็คือสนามที่ใช้แข่งมอเตอร์ไซค์ทางเรียบที่แข่งมอเตอร์ GP ได้ สำคัญที่สุดของการสร้างสนามก็คือสร้างแล้ว FIA ต้องรับรอง FIM ต้องรับรอง เราก็สร้างสนามขึ้นมาแล้วมันก็กลายเป็นสนามที่ FIA มี record อีกว่าเป็นสนามที่ 1 ใน 26 สนามของโลกที่ได้ FIA เกรด 1 กับ FIM เกรด A ความยาว 4.554 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดในสนามก็ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น High Speed Circuit ความเร็วในโค้งก็ 261 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเป็นสนามเดียวในโลกที่อยู่บน grandstand แล้วคุณสามารถดูการแข่งขันได้แบบพาโนรามา นึกออกไหมครับเวลาเราไปดู race เนี่ยไปดู circuit ไหนก็ตามแต่เหมือนไปเซปังหรืออะไรเนี่ย เราจะเห็นแวบวิ่งผ่านหน้า แล้วก็หายไปแล้วก็เห็นแต่บนในจอ อารมณ์มันไม่ได้อะครับผมเป็นคนทำฟุตบอลเวลาผมนั่งดูอยู่ใน stand ฟุตบอลเนี่ยผมต้องเห็นนักฟุตบอล 100% ผมก็เลยบอกทิวเก้ว่าเฮ้ยออกแบบนะขอประมาณพาโนรามาแล้วให้อารมณ์คนดูมันประมาณ 4D อะนะครับ มันต้อง 4D เลยนะครับคือเห็นภาพนะครับแล้วสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นสนามเดียวในโลกที่อยู่บน grandstand แล้วดูแบบพาโนรามาสัมผัสได้แบบ 4D เลยกลิ่นยางนะครับเสียงเบรกนะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับเห็นภาพรถแหกโค้งตรงไหนชนกันตรงไหนกลิ้งตรงไหน คืออยู่บน grandstand แล้วเห็น track 100% จองช้างประธาน FIA มาถึงบอกโอ้นี่แหละสนามในฝันเลยเพราะไม่เคยเห็นสนามไหนในโลกที่อยู่บน grandstand แล้วเห็น track 100% เราคือสนามที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้นะครับแล้วก็พอมี2อย่างเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฟุตบอลมันเป็น mass คนมาฟุตบอลอาจจะแบบสตังค์ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าต้องยอมรับว่ากลุ่ม มอเตอร์สปอร์ตคือกลุ่ม big spend ของโลกไม่ว่าประเทศไหน ถูกไหมป้อง คนที่อยู่กับมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยคือเป็นมนุษย์ที่ใช้สตังค์แบบ เต็มที่เพื่อ entertain ตัวเอง คู่แข่งของผมวันที่ผมทำสนามตอนผมเริ่มต้นก่อสร้างสนามมีคนตั้งคำถามผมว่าผมบ้าหรือเปล่าผมเป็นเอกชน ผมไปทำ circuit แข่งกับรัฐบาลมาเลเซียเพราะเซปังคือสนามของรัฐบาลมาเลเซีย แล้วบุรีรัมย์เนี่ยไปทำ circuit ขึ้นมาเนี่ยแล้วไปแข่งกับเซปังของรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยสายป่านยาวเท่ารัฐบาลไหมสู้เขาได้ไหมจะรอดไหม ผมใช้อะไรวัดรู้ไหมครับผมไม่ได้ทำ research อะไรเลย ผมใช้ประสบการณ์ในชีวิตที่ผมไปเห็น มา ที่หาดใหญ่ ผมคิดอย่างเดียวเลยครับ นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียแห่มาใช้ชีวิตใช้สตังค์อยู่หาดใหญ่ ทุกวันหยุด มาจากไหนครับมาจากมาเลเซียหมดเลย เพราะอะไรครับเพราะประเทศมาเลเซียเนี่ย ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนามุสลิม ประเทศปกครองด้วยกฎหมายอิสลาม No alcohol no entertainment แล้วมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเวลามัน no alcohol มัน no entertainment นี่มันจบเลยนะครับ ผมกล้าตัดสินใจสร้างแข่งกับเซปังเพราะผมเชื่อไทยแลนด์เนี่ย มันทุกอย่าง อะไรที่เซปังมีประเทศไทยมีแต่อะไรที่บุรีรัมย์มีเซปังมาเลเซียไม่มีเยอะแยะไปหมด และผมก็เชื่อว่า มอเตอร์สปอร์ตในมาเลเซียเนี่ยจะแห่ในอาเซียนเนี่ยจะแห่มาใช้บุรีรัมย์เป็น hub เพราะ1ค่าครองชีพถูกกว่า2มีทุกอย่าง อันนี้พอมันมีสนาม circuit FIA เกรด 1 FIM เกรด A ขึ้นมาเนี่ย บรรดาขาใหญ่มอเตอร์สปอร์ตทั้งหลายก็จะแห่กันมาบุรีรัมย์ มันก็จะกลายเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งสำหรับบุรีรัมย์